ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ และคนที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ ก็ได้หลวงพ่อฉุยนะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ แต่เขาบอกว่าเหรียญนี้ ของหลวงพ่อฉุยนี่หายากนะครับ แต่ของ เลียนแบบก็พอมีครับ แต่มันก็ไม่ใช่ของแท้นะครับ นี่ขนาดคุณพ่อใช้ งานเยอะอยู่นะครับ แต่ดูเหรียญนี่ยัง ชัดเห็น ลวดลายต่างๆนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ นี้ก็พอดีออกจากกรอบเดิมนะครับ ผมว่าจะหากรอบใหม่ให้ท่านอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้งานเองครับทีนี้ ดูสวยงามจริงๆครับ ดูหน้าตาท่านครับ คมชัดลึกนะครับ ขนาดเหรียญเก่าขนาดนี้ ใช้งานเยอะขนาดนี้ยังบ่งบ่งบอกถึง ความคมชัดอยู่ครับ พศ พระสุวรรณ นมุนีนะครับ หกห้า อ้าว ปีนี้หก สี่ ล้อเล่นนะครับ น่าจะเป็นพศสองสี่หกห้านะครับ แต่ของเราตอนนี้เป็นสองห้าหกสี่ และปีใหม่นี้ก็เป็นหกห้านะครับ ก็คิดเอาเองครับว่าเป็นกี่ปีนะครับ โอ้ สวยจริงๆครับ งดงาม ขนาดใช้งานสึกขนาดนี้ยัง มีลวดลายให้เห็นอยู่ครับ บ่งบอกถึงพุทธศิลป์ ศิลปะนะครับ ที่งดงาม งดงามจริงๆครับ เป็นหูเสื่อมนะครับ ที่จริงถ้ามีกล้องส่องนี้จะสวยงามจริงๆครับ แต่ผมซูมมากกว่านี้ไปไม่ได้ครับ โทรศัพท์เบลอเลยครับ กล้องจะเบลอครับ ดูไม่ได้เลยครับ เนื้อเหรียญตึงนะครับ แต่ก็มี ตามที่ผมส่องดูมีเสี้ยนมีอะไรอยู่ครับ รอยเสี้ยน อะไรครับแมวอะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็ไม่เก่งเรื่องพระนะครับ ตั้งแต่คุณพ่อเสียไปก็ค่อยมาศึกษานะครับ ที่ท่านสะสมไว้ ก็พอได้รู้ว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ แต่ท่านก็สะสมพระที่มีเกจิอาจารย์ดังอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะเยอะอยู่นะครับ ดูพุทธศิลป์เนี่ยสวยจริงๆครับ เป็นหูเชื่อมนะครับ แล้วก็ ด้านข้าง เรียบนะครับ น่าจะเป็นข้างกระบอกนะครับ เรียบครับ ไม่มีรอยตัดรอยเลื่อยนะครับ เรียบ ข้างกระบอก นี่ด้านหลังครับ ใช้งานสึกมากเลย แต่ตัวยันก็โอเคอยู่ครับ ก็ยังเห็นอยู่ แต่เขาบอกว่าเหรียญหายากอยู่นะครับ ก็เลยเอามาให้ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเข้ากรอบให้ท่านใหม่อยู่ครับ เอาออกจากกรอบเดิมครับ นั่นก็เป็นกรอบเงินนะครับ เงินโบราณ ดำเลย อืม เหรียญสวยจริงๆครับ ลวดลาย รอบข้างองค์พระนะครับ ดูดวงตา หลวงพ่อครับ ลึก คมชัด มองเห็นดวงตาเลยครับ สองตาเลยครับ ลึกคมชัดนะครับ ขนาดใช้งานสึกขนาดนี้ครับ จมูกท่านก็เบลอไปแล้วครับ แต่ว่ายังสื่อแค่ยังเห็นดวงตาสองตานะครับ ขนาดไม่ได้ใช้กล้องส่องนะครับ ยังเห็นเลยครับ สวยงามจริงๆครับ ถ้าส่องใกล้ๆยิ่งจะสวยมากเลยครับ ก็เลยเอามาฝาก เอาให้ได้ชมกันนะครับ ผมก็ว่าจะแบ่งปันอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็แบ่งปันอยู่ครับ เพราะว่าผมมีเยอะอยู่ครับ ของคุณพ่อคุณปู่ที่ผมสะสมไว้นะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ช่วงท้ายนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม งั้นก็จะขอรบกวนสายตาทุกๆท่านแค่นี้นะครับ เอาเป็นว่าให้คุณพระคุ้มครองปกป้องรักษานะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ